เรามาดูกันว่าปีใหม่ไทยนี้ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องใดและจะได้อะไร เรามาดูกันนะคะตั้งจิตตั้งใจดีๆนะคะคุณลูกขา เอาไปเลยจ้า สิ่งดีๆปาฏิหาริย์นะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับหนู ในหลังปีใหม่ไทยนี้นะจ๊ะใบที่หนึ่งสิ่งที่หนูจะได้รับมีเกณฑ์เดินทางไกลมีเกณฑ์เจอคู่ต่างชาติต่างภาษาได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออก จะดีมากๆนะคะคุณจะได้อะไรที่เกี่ยวกับ ต่างชาติอะไรที่นำเข้าส่งออกทำธุรกิจเนี้ยจะปังมากนะคะแล้วก็ เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับหนูหนูอาจได้เจอคนถูกใจที่เป็นคนต่างชาติต่างภาษามีเกณฑ์ได้อาจจะได้ไปเมืองนอกหรือคนเมืองนอกได้มาหายินดีด้วยนะคะคุณลูกจะได้เป็นมาดามแล้วนะคะสำหรับใบที่สองนะคะหนูจะได้เรื่องงานนะคะหนูจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเปลี่ยนงาน นะคะโยกย้ายงานได้ทำธุรกิจอะไรที่เป็นธุรกิจที่ตัวเองชอบ หรือได้ไปร่วมทำธุรกิจอะไรกับใครบางคนแล้วจะประสบความสำเร็จ ไม่เคยได้จับเงินแสนเงินล้านก็จะได้จับเงินแสนเงินล้านกับธุรกิจนี้ หนูจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจในครั้งนี้หรือใครทำธุรกิจอยู่แล้วนะคะเปลี่ยนแปลงอะไรนิดหน่อยแก้ฮวงจุ้ยอะไรนิดหน่อยนะคะจะทำให้ปังขึ้นนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าหนูจะ ได้เงิน จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกันเลยทีเดียวกับการทำงานในครั้งนี้ ค่ะสำหรับใบที่3สิ่งที่หนู คาดหวังไว้ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม จะสำเร็จ ไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งแสงสว่าง จากที่หนูรู้สึกมืดมนมืดมัว ไม่รู้มันจะได้ได้ยังไงไม่รู้มันจะสำเร็จได้ยังไงไม่รู้มันจะมาทางไหน ไม่ต้องไปหาคำตอบไม่ต้องไปอยากรู้ไม่ต้องไปอยากสงสัยอ้าแขนรับและโอเคฉันรับแค่นั้น ไม่ว่าอะไรก็ตามที่หนูตั้งใจอยากได้บ้านได้อยากได้รถได้ อยากได้เงินล้านได้ อยากได้อะไร สมใจปรารถนาแน่นอนนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ แต่ข้อหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่มีอะไรที่ติดเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา นึกดีๆแล้วไปแก้ไขนิดนึงนะสมมุติเป็นผู้ชายหนูได้ไปติดการแบบจะบวชไหมเป็นผู้หญิงได้ไปถือสัจจะไว้ไหมว่าจะไปบวชชีพราหมณ์หรือไปทำอะไรที่เกี่ยวกับ พระพุทธศาสนา นะคะลองนึกดีๆนิดนึงนะคะมันเป็นขึ้นไพ่เตือนออกมานิดนึงที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ไปแก้ไขแค่ตรงเนี้ยและเดี๋ยวชีวิตหนูจะปังนะคะจากที่มืดมัวหนูจะเจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วค่ะคุณลูกค่ะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับใบที่ 4 หนูจะเจอคู่แท้ คู่ที่หนูรอคอย หรือคนที่หนูรอคอย จะมีการหวนกลับมาพูดคุยพูดจาแต่การพัฒนามันขึ้นอยู่กับหนู ว่าหนูจะเปลี่ยนแปลงหนูจะน้อมรับและโอเคกับเขาไหมนะคะส่วนใครที่ยังไม่มีคู่ เดี๋ยวจะมีคนนะคะเข้ามาจีบเราแบบจริงจังแบบจู่โจมเร็วทุกอย่างจีบปุ๊บขอเป็นแฟนปั๊บขอเป็นแฟนปั๊บแต่งงานปุ๊บมีลูกปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะคะปุ๊บปั๊บทัวร์เลยนะคะสำหรับคนคนนี้นะคะและเป็นคู่ที่หนูก็ถูกใจเช่นกันแม่ยินดีด้วยนะคะลูกกับการรอคอยรักแท้ของหนูมาถึงแล้วค่ะคุณลูกค่ะแต่ถ้าไม่มั่นใจตัวเอง สวยไม่พอแซ่บไม่พอมาทำอัคนีตัวหอมค่ะลูกมาทำเสน่ห์ใส่ตัวเองเพิ่มจริตการให้กับตัวเราเองนะคะสำหรับ คนที่เลือกใบที่ 4 ค่ะแม่ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ